ก็ขอกราบสวัสดีแล้วนะ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเซโนแซนะครับ ถ้าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วตื่นเช้ามานะผมผมได้ทำการเก็บที่นอนนะ แล้วก็ได้ไปสู้ยิมนะครับ ซึ่งยิมเนี่ยอยู่จากข้างหน้าตรงนี้นะ ซึ่งเป็นเป็นเทรนเนอร์เลเวลสามสิบนะครับ ทุกตัวเลย ซึ่งผมใช้เจ้าบาชโมนะในการเก็บเวลนะครับ อืม ตีเข้าไป แล้วก็ใช้ตะขาบนะครับ เพราะว่าบาชโมเราตายนะครับดังนั้นก็ชุบชีวิตนะครับ ด้วย revive นะแล้วก็ยัดยานะแล้วก็ซิ่งต่อนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นภูเขานะ ภูเขาอย่างนี้ก็ต้องขี่รัวล่าแล้วแหละ บินสำรวจดูข้างบนนะครับ จนมาเจอกับโบราณสถานนะ ก็ลงก่อนละกันแวะน่าจะมีของดีนะตรงนี้ เปิดมาครับ โอ้ Light Orb นะ อันนี้ของซ้ำนะครับ มาอีกที่หนึ่ง Rocky Helmet เป็นหมวกกันหิน อ่ะ บินมาเจอกับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะ แบบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันใหญ่จริงๆอ่ะ แบบไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วก็มีเป็นยิมเป็นบอสอควา แล้วก็มาเจอกับ Red Rock Mountain นะครับ เป็น biome นี้เป็น biome ที่ดีมากนะ ผมจะมาหาเมตากอสนะครับ แล้วมาเจอตัวนี้ก่อนนะ ก็จับเลยแล้วกันนะครับ ด้วย Quick Ball ตัวนี้โตมาก็เท่นะ ร่างสามอะ ดูอันได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับผมได้นะ ด้วย Quick Ball นะครับผม แล้วก็มาเจอกับไอ้หมาถือแปรงนี่นะ ซึ่งมันเท่มากเลยนะ ไอ้หมาเนี่ยมันสามารถก๊อปปี้ท่าได้นะ แต่ว่าจับไม่ได้ทีก็เลยฆ่ามันนะครับ แต่ถ้าเอาเลดมันเรียนรู้นะครับ โอเค ได้เวลาเอาเข้าทีมนะครับ เพื่อเก็บเลเวลนะ ไป นี่ก็มาเจอกับเบลดัมนะครับ เป็นร่างแรกของเมตากอนเนาะ โอเค ผมก็จะลองจับมาดูนะครับ ดูนะว่าผมจะจับได้ไหม อืม เคยสู้กันอยู่หลาย turn มากเลยนะ ดูสิ ตรงนี้ก็คือสอง turn ละ ไปใช้ level ball ดูนะครับ ความต่างของเลเวลในการจับนะ ก็ยังจับไม่ได้นะ อันนี้คือเร่ง speed นะครับผม จนถึงกลางคืนเลยจับ หก turn เข้าให้ละ เจ็ด turn ละ มันจับได้นาทีนะ ก็เลยออกแล้วก็สู้ใหม่นะครับ เนี่ย โห จนจนดึก ก็ยังจับไม่ได้ก็เลยฆ่ามันเลยนะครับ ก็เลยนอน เอ้ย ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าผมนอนไปกี่คืนละ ใครนับก็นับให้หน่อยนะครับผม อ่ะ อันนี้ผมก็หาบอลใหม่ดีกว่านะครับ ก็เลยเข้ามาตรงไอ้หมู่บ้านที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ มันก็มาซื้อบอลนะ ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ คนนี้ นี่ครับผมมี Nest Ball นะครับ แล้วก็ Nest Ball Nest กับเน็ต โอเค ต่อมาก็มา raid บอสนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสนกฮูกนะครับ ส่งบาชโมไปสู้แล้วกัน ไปครับผม ร้อย ตายเลย จับนะครับด้วย Nest Ball นะ แต่แล้วก็ ก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็ขี่บินมาต่อนะ เจอกับ อะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นตัวสีม่วงอะแต่มันไม่ใช่ shiny เลยนะ แต่มันเป็นหนอนสีเขียวนะ แต่นี่มันเป็นหนอนสีม่วงก็ไม่รู้นะ ก็ใช้ Nest Ball ในการจับนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าวิวัฒนาการก็น่าจะเท่อยู่นะตัวนี้ เมตาพอด โอเค จับได้แล้วครับผม บินไม้เลยก็ข้างๆกันเลยนะครับ ก็เจอกับหมู่บ้านนะ ผมก็เลยดิ้นลงนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า ทำให้โปเกมอนมันบินลงได้ยังไงนะ เพราะว่ามันบินลงช้าก็เลยชอบโดดลงมากกว่านะครับ อ่าฮิวเป็นพิธี อันนี้ก็กลางคืนละเมื่อกี้คือฮิวนะ แล้วก็บินมาเรื่อยๆนะครับ ไปเช้าอีกวันนะครับ ไม่รู้ผ่านมากี่วันละ แต่ไอตัวนี้เราร่างสองนะ เมื่อกี้เราจับร่างแรกใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นร่างสองละ เก็บเวลนะครับ ช่วงที่เก็บเวลนี่ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าก็เก็บเวลปกติทั่วไปนะ มาลงมานะครับผม นอนอีกละ โอ้โห นอนกันไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้คือเล่นมาสองชั่วโมง ตัดเหลือไม่กี่นาที อ่ามาที่ตรงนี้บ้างนะครับ เหมือนผมจะได้เป็น Timer Ball แล้วนะ เป็นบอลที่แบบยิ่ง turn เยอะก็จะยิ่งโอกาสจับติดเยอะนะครับ มา ซื้อมาสักยี่สิบหกลูกแล้วกันนะครับ มาแล้วนี้ผมก็ จะกลับไปนะ กลับไปที่เออที่เราหาไอ้ตัวเมตากรเมื่อกี้นะครับ อ่ะแล้วก็ขายของที่เราได้มานะ นี่ครับผม เป็นแสน ได้มาอย่างเยอะเลย เคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้นะครับ มาตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่เดิมแล้วที่ที่ผมเจอเจ้าเมตากรนะ ผมก็เก็บเวลรอมันเกิดแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะจับได้ไหมครั้งนี้ อ่าแล้ว raid boss คูโบด้วยนะครับ Dynamax Candy สองนะ อันนี้ไม่รู้ว่า Dynamax ต้องทำ quest ก่อนหรือเปล่า อ่ะ ผมก็เดินหาอยู่นะครับ เดินหาเจ้าตัว เมตากรนะ แต่ก็ยังไม่เจอสักทีนะครับ เฮ้ยถ้าเป็นหมู่บ้าน ที่เราออกมาเมื่อกี้ อ่ะ raid boss ถุงกระสอบ เป็นโปเกมอน อ๋อเป็นมืดต่อสู้นะตัวนี้เป็นต่อสู้นะเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เพิ่งรู้มันคือต่อสู้นี่แหละ ไปนอนนะครับผม คือรอมาทั้งคืนแล้วก็ยังไม่เกิดนะครับ ให้มันเกิดยากอย่างเงี้ย บุ๊บ นี่ไงครับ เจอแล้ว เป็นร่างสองนะครับ แต่ว่ามันตัวเล็กมากนะ โอเค ไปครับผม ต้องจับแล้วแหละกว่าจะเจอ หานานมาก เล่นจริงๆนี่คือหานานมากนะ เวลยี่สิบนะครับ มันเวลน้อยจริงนะ แต่มันจับยากมากนะ ก็ตอดมันรับเหลือเลือดอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถึงเวลาจับละ ผมใช้เป็นบาชโมก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า turn มันยังน้อยไง เอาบาชโมมาแล้วก็ใช้ Level Ball ในการจับนะครับ ไป โน้ตจะได้ปะผมไม่มั่นใจว่าจะได้ไหมนะ ไม่ติดนะครับ อ่ะ ลองอีกรอบ ได้ไหม เนี่ย พออย่างนี้แล้วได้ ซื้อซื้อมาทำไม Timer Ball ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะ โอเคครับเอาเข้าตี้นะครับผมจะวันนี้ เก็บเลเวลนะครับ มาต้องถึงรายการเก็บเลเวลอย่างจริงจังแล้ว ครับตอนนี้ผมก็อยากได้โปเกมอนน้ำนะครับ ซึ่งผมไม่มีโปเกมอนน้ำเลยนะ อยากจะมีโปเกมอนน้ำสักหนึ่งตัวนะครับ ก็เลย ลงน้ำเลยนะครับ ในนั้นนี่คือลง shader ไปแล้วมันมืดมากนะครับ อ่าก็ได้ปลานะ อันนี้เป็นปลาที่แบบมันจะมารวมร่างกันนะครับ กลายเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะหาไอ้ตัวงูอ่ะ มันเป็นงูน้ำอ่ะ ที่มันไม่ใช่เกียร์ดอนนะ มันเป็นงูตัวหนึ่งอ่ะ น้ำพลังจิตมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าลองลองมาก่อน ตึ๊บ ครับเช้าละ นี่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 มันคือปลาตัวนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาร่างเป็นตัวอะไรนะ โอเคครับ ปลาติดละ ใช้เป็น Net Ball แล้วกันครับ Net Ball นี่จับโปเกมอนน้ำกับโปเกมอนแมลงนะ แต่ว่า Dive Ball นี่จับโปเกมอนอะไรก็ไม่รู้นะ น้ำลึกหรือเปล่า มันแต่ตัวนี้ก็จับได้ละ ไปครับผมวันนี้เรือนะ ขึ้นเรือไป เอาเข้าตี้นะครับ ได้พร้อมเก็บเวลนะแล้วก็ นี่นะไอตัวเกรล่าง shiny ก็จับมาแล้วนะครับ มาถึงมาเก็บเลเวลละ อันนี้ไอเต่าเต่าสี่สิบห้ามันสู้กันอยู่อ่ะมันคงไม่ว่างสู้กับเรานะครับ แล้วก็เก็บไอ้ตัวนี้แล้วกัน ปุ๊บ นี่ครับผมเก็บเวลรัวๆตอนนี้ก็ได้เวลมาอย่างเยอะนะครับ Take Down แล้วก็ Evolution นะครับ เป็นตัวปลาด้วย Evolution นะครับนี่ครับจากปลากลายเป็นตัวแบบนี้นะ เออ กันตัวอย่างนี้เฉยเลย แล้วต้องรอดูร่างสามมันนะครับ โอเค ตึ๊บมันก็เก็บเวลมาเรื่อยๆนะครับ เดินเจอใครก็เก็บหมดนะครับ นี่เป็นเทรนเนอร์เวลสี่สิบ อือฮึอือฮึ ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เราจะอีโวแล้วนะ มาอีโวแล้วครับผมจะวันนี้ เป็นร่างสามนะครับ ไอตัวตุ่นเรา ตุ่นเหล็ก <coughs> นี่ อย่างเท่ ครับขี่ได้ไปนะ อารมณ์แบบ อารมณ์ขี่นั่นเลยอะขี่กาดอน อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับ โอ้ยนูเมล ครับเก็บเวลต่อนะครับไป เก็บเวลจนดึกนะต้องนอนละ ผ่านไปกี่วันแล้วก็ไม่รู้ โอเคครับตอนตื่นเช้ามานะผม Evolution นะ เจ้าตัวไฟก้อนนะที่เราจับมานะครับเป็นอันนี้เป็นร่างธรรมดานะ แต่ว่าผมจะจับร่าง shiny อยู่อีกนะครับเพราะไปเจอ shiny พอดีนะ โอ้ในท่าเหล็กมาด้วยนะครับนี่ครับเป็น shiny นะเป็นตัวเมื่อกี้แต่ว่าเป็น shiny ครับรู้สึกว่าน่าจะเท่กว่านะก็เลยจับมานะ โอเคจะได้ละ เราจะเอาเข้าตี้แล้วเจ้าวันนี้ มาแทนตัวนี้มันเลยนะ แล้วก็มาเจอตัวอะไรข้างๆด้วยนะครับผม น่าจะ เป็นทวีปใหม่ด้วยเนี่ย ตัวทวีปใหม่แน่ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคครับผม มาใช้ท่า บดขย่ำ เดี๋ยว เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ Evolution ละ เป็นตัวเมื่อกี้แต่ Evolution ใหม่อีกรอบ อันนี้เป็น Shiny นะ มันจะเป็นดอกเป็นตัวแดงดำนะครับ อีกอันหนึงจะเป็น เขียว เขียวเหลือง อันนี้เป็นแดงดำ แล้วก็เท่อีกแบบหนึ่งนะ ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย แดงดำเหลือง อืม โอเคนะครับ ไป อันนี้ก็ Evo ต่อนะครับผม เมตากอสนะ เก็บเวลมาจน Evo แล้วนะครับ Evo แบบต่อเนื่องไม่พัก มาเมตากอส แต่เสียดายคือเมตากอสเรามันตัวเล็กนะครับ แต่จับใหม่ก็ได้นะ หรือไม่ก็เพิ่มขนาดให้มันตัวใหญ่ก็ได้นะครับ สแกเฟสนะ เรียงทับไป นี่เมตากอสนะ บินได้ด้วยนะ เป็นเหล็กพลังจิตนะ เป็นหุ่นยนต์นะ ในเรื่องอะ่ะ เออโอเค นี่ก็นอนแคมป์นะครับ ตื่นมาออกไม่ได้อีก ต้องมุดออก โอเคทำแบบนี้ อ่า แล้วก็มา raid บอสนะ ไอตัวลาวา snail ลาวา หอยทากลาวานั่นเอง เอาตัวน้ำไป raid นะครับ Water Gun นะน้ำก็มีแค่ท่า Water Gun ท่าง่ายๆอย่างนี้เหรอ อืม Water Gun ก็น่าจะ อุ้ยเข้าไปครึ่งหลอดนะ อีกครึ่งหลอดน่าจะตายนะดอกนี้ เรียบร้อยนะครับ มา จับมานะครับผม ด้วย Ultra Ball เรียบร้อย จับได้เฉย ปึ๊บปึ๊บ ไป เก็บของแล้วจอนี้ มา ไฟก้อนนะครับ เออ บินได้หมดทุกตัวแล้วป่ะเนี่ยทีมเราเนี่ย ต้องขี่ได้นะทีมเรานะ มา raid บอสต่อนะ นี่ ตัวกระบองเพชร Tomato Berry เรียบร้อยนะครับ Dynamax Candy ผมน่าจะได้มาเยอะนะทำเป็น Dynamax Dynamax ได้แล้วนะเนี่ย อืม เรียบร้อยนะผม Earthquake ทับ Sand Attack ไปนะครับ แล้วก็ Wide Guard Wide Guard นี้มันเป็นน่าจะเล่น double นะ แต่มันไม่มันไม่มีโอกาสได้เล่น double เท่าไหร่นะครับ มาก็เจอกับพีระมิด ก็ raid raid ของมาเลยนะ หลุดมาให้หมดนะครับ เอาไปขายได้นะเนี่ย ปุ๊บ อ่า แล้วก็ Evolution แล้วนะ เก็บเวลมาจน Evo แล้วเหมือนกัน สำหรับตัวไฟก้อน ดูกันว่าร่างสามสีมันจะเป็นยังไง เพราะว่าสีปกติน่าจะสวยกว่านะ แต่ถ้าเป็นสีดำ เป็นดำแบบแบบร่างสองก็เท่นะ แต่มันเป็นสีพาสเทล มันเป็นสีพาสเทลเฉยเลย แบบ <laughs> ตัวมันแปลกๆนิดนึงนะ นั่นสิ ไปเก็บมาผมก็มา สู้ กับเทรนเนอร์ในหมู่บ้านนะครับ ได้เวลเหมือนกัน Iron Tail นะครับ Double Kick Double Kick นี่ได้มาตั้งแต่แบบเวลกลางๆแล้วนะ ตอนนี้ยังใช้อยู่เป็นท่าที่ดีนะครับ โอเค ใช้นี่คือใช้ครึ่งหนึ่งนะ ไปฮิว ฮิวกับหมอจอยนะผมแล้วก็สวัสดีครับผม